ผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ภายใต้รูปแบบที่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของกรมส่งเสริมการเกษตร Keep Going Keep Growing ก้าวต่อไปเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีได้ดำเนินงานตามแนวทางดังกล่าว ซึ่งประกอบด้วย 9 แนวทางหลักดังนี้ 1. การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน โดยดำเนินการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดำเนินการแล้วจำนวน 3 ครั้ง และกำหนดแผนการจัดครั้งที่ 4 ในช่วงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน การส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน และเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผล ไม้มีค่าในพื้นที่เกษตรกรรม ภายใต้โครงการต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลาน และส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน โดยพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์อย่างเป็นรูปธรรม การสนับสนุนการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ จังหวัดสิงห์บุรี โดยการเชื่อมโยงและใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้สนใจศึกษาดูงาน 2. การมุ่งพัฒนาหน่วยงานสู่การเป็นดิจิทัล DOAE โดยการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานภายในองค์กรให้เป็นดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการให้บริการแก่เกษตรกรที่สะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงเกษตรกรได้ทั่วถึงมากขึ้น เช่น การจัดประชุมออนไลน์ การส่งเสริมการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบฟาร์มบุ๊กและ e-form การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลในการส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในองค์กร เช่น การใช้อินโฟกราฟิก Facebook YouTube เว็บไซต์ของหน่วยงาน ในการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสู่สาธารณชน 3. การพัฒนาสู่การเกษตรสมัยใหม่ และเกษตรมูลค่าสูงด้วย BCG โมเดล ดำเนินการโดย ส่งเสริมการผลิตและการจัดการสินค้าเกษตรด้วย BCG โมเดล เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาสินค้าโดยขับเคลื่อนผ่านเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer Young Smart Farmer เป็นต้น ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและมีมูลค่าสูงขึ้น โดยเฉพาะมาตรฐาน GAP และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยในปัจจุบันจังหวัดสิงห์บุรีมีเกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP แล้วจำนวน 374 ราย มาตรฐานเกษตรอินทรีย์จำนวน 15 ราย และมาตรฐาน PGS จำนวน 28 ราย ส่งเสริมเกษตรสมัยใหม่และเกษตรอัจฉริยะ โดยพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร เพื่อยกระดับการผลิต เช่น การส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในไร่นา การถ่ายทอดความรู้การใช้โดรนทางการเกษตร เป็นต้น 4. การขยายผลการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยดำเนินการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ผ่านโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยมีเป้าหมายจำนวน 260 ราย และขยายผลการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยให้ทุกอำเภอจัดทำเวทีวิเคราะห์ความต้องการ จัดทำแผนพัฒนาตามความต้องการของพื้นที่ และจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. การสร้างผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ โดยทำการพัฒนา Young Smart Farmer Smart Farmer และกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ให้เป็นผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาอาชีพการเกษตร มีความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจเกษตร มีตลาดในหลากหลายช่องทาง โดยเฉพาะตลาดออนไลน์ 6. การส่งเสริมและพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร โดยการพัฒนาเกษตรกรให้สามารถจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ทางตลาดออนไลน์ได้มากขึ้น และสนับสนุนช่องทางเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้าบนตลาดเกษตรกรออนไลน์ พัฒนาตลาดเกษตรกรสิงห์บุรี ให้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และพัฒนาช่องทางการตลาดอื่นๆ อาทิ ตลาดจริงใจท็อปพลาซ่าสิงห์บุรี เป็นต้น 7. การสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ โดยการพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ให้สามารถปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ พร้อมทำการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ตามภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยเชื่อมโยงการทำงานกับเครือข่ายแปลงใหญ่ Young Smart Farmer เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ 8. การพัฒนารูปแบบการส่งเสริมการเกษตรในเมือง โดยการส่งเสริมการทำการเกษตรในเมือง เช่น การส่งเสริมการปลูกผักยกแคร่ในพื้นที่จำกัด เพื่อเพิ่มพื้นที่การเกษตรในแนวตั้ง หรือ vertical farming การสนับสนุนการปลูกผักในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย สร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงทางอาหาร 9. การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานส่งเสริมการเกษตร โดยการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทุกระดับ ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามระบบส่งเสริมการเกษตร และการฝึกอบรมเสริมสร้างสมรรถนะตามความต้องการของเจ้าหน้าที่ สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และเผยแพร่ผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี ผ่านสื่อและช่องทางต่างๆ ในรูปแบบที่น่าสนใจและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น เช่น Facebook YouTube เว็บไซต์ ออกรายการผ่านสถานีวิทยุอสมทสิงห์บุรี และหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เป็นต้น ประเด็นเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีดำเนินการเพื่อช่วยเหลือและให้บริการเกษตรกร 1. การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตร ปี 2565 เพื่อให้เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างรวดเร็ว โดยจังหวัดสิงห์บุรีมีจำนวน 1,513 ราย พื้นที่ขอรับความช่วยเหลือ 12,960 ไร่ ซึ่งในปัจจุบันได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วทุกราย รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 20,027,293 บาท 2. การช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรหลังเกิดภัยพิบัติในโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน โดยการสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักสวนครัว และไม้ผลให้กับเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย เพื่อนำไปปลูกทดแทนไม้ผล พืชผักสวนครัวที่เสียหายจากเหตุอุทกภัย ลดรายจ่าย และสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ซึ่งมีเป้าหมายช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 5,000 ครัวเรือน 3. กิจกรรมประชาสัมพันธ์ผลผลิตพืชผัก และผลไม้คุณภาพจากเกษตรกรชาวสิงห์บุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีดำเนินการพาคณะผู้บริหารของจังหวัดสิงห์บุรี หัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน เยี่ยมชม ชิมช็อปแชะ ผลผลิตพืชผัก ผลไม้คุณภาพจากเกษตรกร วัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรประจำฤดูกาลที่มีความโดดเด่นและมีคุณภาพของจังหวัดสิงห์บุรี ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร สนับสนุนช่องทางการจำหน่าย และสร้างรายได้ให้เกษตรกร อีกทั้งยังสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรของสิงห์บุรีอีกด้วย จะเห็นได้ว่าผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางส่งเสริมการเกษตร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี สามารถบรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน